วิธีการแก้สายฟู่อย่างง่ายๆครับ <coughs> นี่ครับ ดูสายมันครับสายมันครับตอนนี้เรายังไม่ต้องไปตัดมันนะครับ เสียดายสาย แพงซะด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับไม่ออกเรื่อยๆอย่างนี้ครับ ดึงมาเรื่อยๆ <coughs> แล้วมันติดอย่างนี้อีกนะครับเราก็กระตุกกระตุกไม่ออก นี่เราก็มาดึงมาตรงนี้ครับ นี่ที่สายมันทับกันครับ แค่สายฟู่มันทับกันเองแก้ไม่ยากครับ ง่ายนิดเดียวครับ ยิ่งถ้าเกิด คนที่แบบเป็นเซียนแล้วนี่ ยิ่งง่ายใหญ่เลยครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ตีฟู่หรอกครับ <coughs> แต่นี่ผมไม่ได้ตีนานครับ พอมาตีเลยฟู่ ไม้แรกเลยนะครับ เซ็งเลย นี่ครับ ปมอยู่แล้วให้กระตุกขึ้น <coughs> ก็ดึงออกไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ แก้ปมไปเรื่อยๆครับ เอาออกมา นี่ครับนะครับมันติดอย่างนี้มันเป็นปมอยู่นิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้ <coughs> แล้วก็สาวออกไป ครับไปครับนี่ปมอยู่ดึง ทำไงไหมครับ ง่ายไหมครับ ชื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ดูสาย โอ้โห นี่มันคืออะไร ครับ